เราอะใส่หมวกดีกว่า
เอ้ยจะไม่ใส่เบือ
เอ้ ย ไว้ดี
ไปที่
แฟชั่น
แฟชั่นเหนียว
ก่อนอันสุดท้ายเลยค่ะ
อ่ะ
ใช่แล้ว
อันสุดท้าย
หนูใช้ Scratch คล่องแล้วนะเนี่ยชีวาเก่งมากเลย จากตอนแรกๆหนูแบบหาอะไรไม่เจอเลย ตอนนี้หนูก็หาอะไรไม่เจออ้าวไม่ใช่หนูก็หาเจอ
ตลกและ
<laughs> ตลกแล้ว
คุม
อืม
คุมน้องหมี
เก่งมาก
คุมแล้วก็กดพี
โอ้โหน้ำตาจะไหลเนี่ยโอ้โห
ตรงนี้ใช่ไหมกดตรงนี้ใช่ไหม
ใช่ค่ะถูกแล้ว แล้วไปวางที่ตัวไหน
วางที่ตัวเจ้านี่
เจ้านี่ ใส่หมวกเลย นี่อุ้ยน่ารัก อุ้ยน่ารักมากเลย
รุด
<laughs>
ได้เลย
อ้าวเนี่ยแกล้งแล้วเนี่ย
มือเอ้
เฮ้ยเหมือนงงเลยอ่ะแบบงงเอียงคอ <laughs> งง
ย
<laughs>
งงงง
งงอะไรเนี่ยงง <laughs> น่ารักอ่ะ <laughs>
ไม่ไปดูอันนี้
อ่ะยังงงเหมือนเดิมอ่ะ
ไอ้ก ดผิดตัว
<laughs>
เจ็ดเอ้ย
เอ้ยเอ้ยขึ้นมาข้างบนก่อนเอ้ย
มองไม่ค่อยเห็นอยาก
เออ
อีซ่าอีซ่าอีซ่า
ไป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  ไหนไหนเอาสัก 20คะแนนโชว์สิ
อีซ่า โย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 